KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับคำถามที่ว่าทำไมคนเกาหลีชอบกินไก่ทอดกับเบียร์ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ หมูสามชั้นคู่กับโซจู ส่วนไก่ทอดก็ต้องคู่กับเบียร์ เป็นวลีที่นักกินสายอาหารเกาหลีเนี่ยเขามักจะพูดกันบ่อยๆ ประกอบกับร้านไก่ทอดสตรีทฟู้ดยอดนิยม ซึ่งมีมากกว่า 36,000 ร้านในเกาหลี แค่นี้ก็น่าจะช่วยยืนยันความหลงใหลคลั่งไคล้ในรสชาติของเบียร์และไก่ทอดได้เป็นอย่างดี และถ้าเราสังเกตดีๆ ซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องก็มักจะมีฉากไก่ทอดกับเบียร์เยอะแยะมากมาย แบบที่ทำเอาเราคอแห้งกันไปหลายต่อหลายรอบ จนบางทีก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมทำไมต้องเป็นไก่ทอดกับเบียร์คำตอบก็คือ ไก่ทอดกับเบียร์นั้นเป็นเหมือนอาหาร comfort food ของชาวเกาหลีใต้ จากในอดีตเนี่ยปกติแล้วการกินเนื้อกินหมูอ่ะมันเป็นเรื่องของคนมีฐานะ คนเกาหลีใต้จึงคุ้นเคยกับการกินไก่เป็นทุนเดิม เพียงแต่ว่าเขาจะปรุงเป็นเมนูอื่นๆที่ไม่ใช่ไก่ทอด ซึ่งสิ่งที่ทำให้คนเกาหลีกลายเป็นชนชาติเซียนทอดไก่นั้น อาจจะเป็นเพราะพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากการมาเยือนของกองทัพสหรัฐในยุค 60 จนถึงช่วง 70 จนกระทั่งเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ฟื้นตัวและเฟื่องฟูขึ้น ก็เริ่มมีร้านไก่ทอดกับเบียร์ในเมืองและนอกเมืองเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ ประกอบกับวัฒนธรรมการดื่มที่แข็งแกร่งหาใครเทียบของชาวเกาหลีเนี่ย และในช่วงฟุตบอลโลก Korea Japan World Cup ปี 2002 ชาวเกาหลีใต้ต่างออกมารวมตัวกันเชียร์กีฬากันแทบจะค่อนประเทศ และแน่นอนครับว่าเพื่อความสนุกสนานก็ย่อมจะต้องดื่มเบียร์แกล้มกับไก่ทอดไปด้วย มันเลยยิ่งทำให้วัฒนธรรมไก่ทอดกับเบียร์ยิ่งกลายเป็น pop culture ของชาวเกาหลีใต้ไปโดยปริยาย เรียกว่าหลังจากงาน World Cup ในครั้งนั้นแล้วจำนวนไก่ทอดกับเบียร์ในเกาหลี เพิ่มขึ้นราว 2.5 เท่า ก็คือจาก 10,000 ล้านกลายเป็น 25,000 ล้านเลยทีเดียว เราสามารถพิสูจน์ความคลั่งไคล้ในไก่ทอดกับเบียร์ของชาวเกาหลีได้จากคำว่าชิแม็กเป็นคำผสมที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้เองครับ ซึ่งเกิดจากคำว่า chicken ที่แปลว่าไก่ และแม็กจูที่แปลว่าเบียร์ เรียกได้ว่าต่อให้เราพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่หากเราพูดคำว่าชิแม็กไปนะครับ รับรองว่าชาวเกาหลีเนี่ยเขาจะพาเราไปที่ร้านไก่ทอดกับเบียร์ได้อย่างแน่นอน แบบไม่ต้องกลัวเข้าใจผิดเลยครับ เอาเป็นว่าแม้ช่วงนี้จะยังเก็บกระเป๋าไปเที่ยวเกาหลีไม่ได้ ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าการกินไก่ทอดกับเบียร์แบบเกาหลีนั้น แข็งแกร่งจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ส่งออกไปทั่วโลก เรียกได้ว่ามีร้านอาหารเกาหลีที่ไหน ก็ต้องมีไก่ทอดกับเบียร์ที่นั่น แต่อย่างไรก็ตาม จะ enjoy กับวัฒนธรรมชิแม็กก็อย่าลืมดื่มกันอย่างมีความรับผิดชอบ และอย่าลืมคำนวณแคลอรี่ไม่ให้โรคเรื้อรังถามหากันด้วยนะจ๊ะ
KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก